เค ต่อคลิปสองนะ จากเมื่อกี้ก็ เก็บอย่างนี้เลย นี่ก็ยิงนิดนึง เก็บนี้เลยพี่ นี่ หนูก็ทำไปมั่วๆนะพี่เอ้ย
หัวใจใครสักคน
นี่
เพียงคน
มันก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ใช่ปะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ แทงเข้าไปเลย ปึ๊บ แทงเข้าไป แทงอย่างนี้นะคะพี่ ใช้กิ๊บดำก็จะแทงเหมือนกันนี่แหละ แทงเข้าไปเลย มันก็จะมองไม่เห็น กิ๊บ
เมื่อมีแค่หนึ่งใจ ก็รักใครไปสักคน
เหม็น โอเค ได้แล้ว ทรงผมไม่ได้สระนะคะ ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่แบบเป็นลุ้งเป็นอะไรเงี้ย เราก็ใช้ประกอบด้วยได้ ทำอย่างนี้ก็ได้
ถ้าเธอจะมีหัวใจ
เราจะทำอย่างนี้ก็ได้ มัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ใครสักคน
หรือว่า
เพียงคนเดียวได้ไหม
เราจะทำอย่างนี้ก็ได้
เมื่อมีแค่หนึ่งใจ